วันนี้เราอยู่ที่ With Cat Cafe อยู่นครปฐมนะ ใครเป็นทาสแมวต้องมานะจ๊ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
อันนี้ถ้าใครเป็นทาสแมวนะคะ ต้องแนะนำที่นี่เลย น่ารักมาก เขาจะรู้นะว่าเราเพิ่งมา เราจะมีอาหารให้เขากิน
ทุกคนโคตรน่ารักเลยอ่ะ น่ารักน่ารักน่ารัก เอาอีกไหมคะ ไหมคะ เอาอีกไหมคะ
ที่นี่เขาจะ
แล้วทุกคนกำลังจ้องกำลังจ้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ๊ยเจ้าแมวตกใจ โอ้ยดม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 โอ้น่ารัก น่ารักน่ารักอุ๊ยป้อนไม่ทันอะ ป้อนไม่ทันอะ แต่ว่าตัวเนี้ยขี้เซามากเลยอะ คือตั้งแต่มานะยังไม่ตื่นเลยอะ อ้าวกินของแมวไม่ได้นะคุณ ดีอยู่ดี
อุ้ยไปกินเองแล้วอ่ะไม่ได้ให้
อุ้ยเอาดิป้อนไม่ทัน ป้อนไม่ทันป้อนไม่ทัน
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> ตัวนี้ดูหิวเนาะ
เจ้าเสือน้อย
ดูหิวนะ อ๋อ จ๊ะเอ๋ โอ้ แมวยังหันตูดให้เลยทุกคน
ตัวนี้กินไม่ทัน
ตัวนี้ป้อนไม่ทันตัวนี้ป้อนไม่ทันดูดีเขาจะกินเองละ
เขาขออ่ะ
เขาขอ <laughs> นับดาวป้อนไม่ทันแล้วอ่ะ
ตัวนี้น่าจะอิ่มนะนิ่งมาก ชื่อน้องเลโก้
เจสันยังเขาชื่อเจสันยัง เจสันยังเจสันยัง
ชื่ออะไรนะ เจสันยัง
ใช่นี่ไง
โอ้ตัวนี้อยู่นานแล้วอ่ะตัวนี้อยู่มานานแล้วนะ
ไง
วันเกิดวันที่28เดือน 1
ฉันรักเธอมากเลย
ถ้าใครเป็นทาสแมวนี่แนะนำที่นี่เลยอากาศเย็นสบายมีแมวหลายสายพันธุ์ มาอีกแล้ว
ต้มยำ
ชื่ออะไรนะ
ต้มยำ
ชื่อต้มยำ
ใช่ ไม่กินอิ่ม
เลโก้ตื่นแล้วค่ะ มันคืออะไรพี่
มันคือความรู้เล็กๆน้อยๆที่เขามีให้เราอ่านอะ
แมว3 เดือนเท่ากับคน5 ปี ตอนนี้แมว3 ปีก็เท่ากับเธอ เธอก็เป็นแมว3 ปี 3 ปีก็เท่ากับ30 ปี
จะมาเล่นอายุฉันทำไม เฮ้ยอุ้ยดูตัวนี้ตัวนี้ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
พี่อยากถ่ายรูปอ่ะ
นี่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 
เนื้อตุ๋นที่มันไม่มีอะไรให้กินแล้วอ่ะ
อ่ะ มาละ
ตัวนี้ชื่ออะไร ชื่อทาโกะ
ทาโก้
ทาโกะทาโกะที่นอนอยู่เมื่อกี้
อ๋อเหรอตัวนี้เหรอ
หมดรอบแล้วทุกคน กลับได้
กลับบ้าน
ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าที่นี่เขามีอาหารให้คนกินด้วยนะ
เขาฟรีมินิเฟรนช์ฟรายหนึ่งจาน
เดี๋ยวเราก็ไปสั่งอย่างอื่นเพิ่มเติม หมดรอบแล้ว1 ชั่วโมงนี้เร็วมากอะ ต้องกลับจริงๆแล้วนะ ไปเถอะ
ต้องบ๊ายบายเขาแล้วแหละ
ไปหาอะไรกินข้างนอกดีกว่า
อันนี้
ฟรี
ให้เรา
โปร 99 บาทโคตรคุ้มเลยคนละ99
เพราะ เราให้แมวไปเรียบร้อยแล้ว
บาท ไปแล้วนะ กินอีกแล้วทุกคน
จากที่เราเลี้ยงแมวเสร็จแล้วเราก็ต้องเลี้ยงตัวเองบ้างทุกคน
ใช่ เราต้องเลี้ยงตัวเองด้วย
นี่แหละ ใช่ นมสดมัน
แล้วก็
ไอศครีมคนละหนึ่งลูกเติมพลัง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะได้เฟรนช์ฟรายฟรีหนึ่ง
ใช่
แล้วเราก็สั่งอะไรเพิ่มนะไก่พันสาหร่ายอีกหนึ่ง
ใช่ใช่กันภาษาอะไร
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยไหม มันมีของฟรีนะทุกคนการเข้าไปดูแมวเนี่ย1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงเนี่ย เราเสียแค่99 บาทได้อาหารสอง เนาะ
อาหารแมวนะ
ได้อาหารแมวสองนะแล้วก็ได้อาหารคนหนึ่ง
ใช่
ดีมากคุ้มค่ากับการขับรถมาจากราชบุรี
แต่ว่า 99 บาทตอนนี้คือเป็นโปรโมชั่นนะค่าเต็มเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไม่ได้สอบถามมาต้องขอโทษทุกคนด้วยละกัน
เราโชคดีมากเลยนะที่เราเนี่ยได้มา ช่วงโปรโมชั่นพอดี
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือใครที่มาที่อย่าลืมนะคะว่าต้องจองก่อนนะเพราะเขาให้เข้าเป็นรอบนะรอบละ1 ชั่วโมงเป็นทาสแมวแนะนำเลยค่ะที่นี่เลยนะน่ารักทุกตัวเลย
น่ารักทุกตัวรักทุกตัว
ใช่ โอเคแต่เราไปกินก่อนดีกว่าเนาะ มีคนยังกินไม่อิ่มนะทุกคน กินด้วยก็ได้ กลับแล้วทุกคนใครเป็นทาสแมวอย่าลืมมาที่นี่นะคะ
Play with Cat Cafe นครปฐมไม่ไกลจากกรุงเทพ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย